เราจะใส่สารบัญหลังจากเรามี heading หนึ่งแล้วนะครับ สารบัญจะอยู่ตรงไหนเอ่ย สารบัญจะอยู่ต่อจากคำนำนะครับ scroll ลงไปหนึ่งหน้า control page down เจอคำนำแล้ว หาบรรทัดเปล่าๆต่อจากคำนำนะครับ เพื่อที่จะใส่เป็นหน้าสารบัญ พอมาที่บรรทัดเปล่าๆแล้ว ก็ต้องใส่เบรกลงไปนะครับ เหมือนที่เราเคยทำเพื่อที่จะสร้าง section ใหม่ให้เป็นหน้าสารบัญ ก็มาที่ page layout เลือกคำสั่ง break แล้วก็เลือก next page ก่อนที่จะเลือกนะครับ ผมกลับเข้าไปในตัวเอกสารหน่อยหนึ่งที่ด้านล่างตอนนี้เราอยู่ที่ section สอง นะครับ โอเค เราไปใส่ break next page สังเกตว่าตอนนี้เราอยู่ที่ section สาม แล้วนะครับ พร้อมที่จะเป็นหน้าสารบัญ สารบัญจะอยู่ที่คำสั่ง reference คลิกที่คำสั่ง reference ด้านซ้ายมือนะครับคือ table of content ซึ่งก็แปลว่าสารบัญนั่นเอง คลิกลงไปที่ table of content ครับ จากนั้นเราก็เลือกเป็น content แบบอัตโนมัติตัวที่หนึ่งเลยนะครับ เพื่อให้ง่ายก่อนคลิกลงไปเลยนะครับ อตอนนี้ scroll ลงไปดูโทษทีนะครับ ขึ้นมาดูหน้าที่เราใส่ไปตรงนี้เราก็ได้สารบัญมาเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าคำว่าสารบัญนั้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราก็มาคลิกเข้าไปเพื่อที่จะลบคำว่า content ออกเปลี่ยนสถานะการพิมพ์เป็นภาษาไทยก็จะได้ใส่คำว่าสารบัญลงไปครับก็จะเห็นว่าคำนำก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว บทที่หนึ่งอยู่หน้าหนึ่งบทที่สองอยู่หน้าหกนะครับรวมทั้งบรรณานุกรมด้วยอยู่หน้าสิบแปดการใส่สารบัญลำดับที่หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ